คือเขาป่วยเป็นอะไรคะ
ความดันเส้นโลหิต
ตีบสมองตีบ
ตีบ นะคะก็เลยแบบว่าเดินไม่ค่อยได้นะคะแล้วตาแกก็ณเวลาเนี้ยตาแกฝ้าฟางคือหมดกำลังใจเรื่องตาแล้วไม่อยากรักษาแล้ว
ค่ะ คือ มองไม่เห็นแล้วเหรอคะลุง
นิดหน่อย
ตอนเนี้ย
อ๋อเห็นลางๆนะเห็นลางๆถ้าทำคุยอย่างนี้ไม่เห็น
เห็นจางๆ คือเห็นแบบเป็นภาพจางๆไปแล้วนะคะ
จางๆนะไม่เห็นเลยแล้วมองไม่เห็น
แทบจะไม่เห็นเลยเดินจะส่วนมากจะใช้ลูกหลานมีลูกเอ่อมีหลานอยู่คนแต่ก็ไม่มีลูกนะไม่มีครอบครัว
ไม่เห็นเลยดูแล้วมองไม่เห็น
ค่ะ
นะ เรื่องการรักษาเนี่ยก็จะเป็นคนประสานให้ว่าเอ่อถ้ามีการเจาะเลือดก็จะให้ ที่ศูนย์ยี่สิบเก้าเนี่ยมาช่วยเจาะให้นะคะแล้วก็ให้ญาติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นหลานสะใภ้นะ ไปส่งให้ เขาก็คอยดูแลแต่ว่าทุกคนน่ะมีภาระหมด
อืม
ก็ดูสภาพบ้านเนี่ยน้องเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
เนาะ
คือตอนนี้เนี่ยอาการหลักๆเลยก็คือเรื่องตานี่ก็มองแบบมองไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
แล้วเดินเดินเห็นบอกว่าเดินเดินไม่ได้
ขาก็อ่อนแรงเดินไม่ได้ก็ใช้ถัด ใช้ถัดเอากล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
ไม่ไหวเนาะ
โอ้โฮ
และปวดกับสายตาด้วย
คือที่ ที่เป็นเนี่ยเพราะว่าเกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมคะ แขนขาเลยอ่อนแรงเป็นอย่างงี้ไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ แล้วพี่ต่อยคะพอจะรู้ไหมว่าอย่างที่บ้านเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วใครเป็นคนที่หารายได้ให้เขาล่ะคะเนี่ย
ก็
อืม
ไม่มีหรอกครับ
คือเขาอยู่เนี่ยไม่มีอ่ะก็จะลูกหลานเนี่ยมาเยี่ยม
ไม่มีเลย
แล้วแต่จะให้กิน
ทีก็จะให้อ่ะ บางทีก็เอาอาหารมา
บางให้บาง
ทำอาหารมาให้ทาน
ค่ะ คุณลุงแล้ว แล้วอยู่ได้ยังไงคะเนี่ย คือไม่มีรายได้ด้วยอะ
แปดร้อยต่อเดือน
ก็ก็มีประมาณแปดร้อยไงครับ บางคนก็ลูกหลานเหลนหลนอะไรก็แล้วแต่ก็ให้มั่งร้อยมั่งสองร้อยมั่งก็เก็บไว้
อื้อฮือ
เก็บไว้ไปหาหมอที่ก็หมดอ่ะ
เออน้องเขาอ่ะ
นี่นะคะลุง ไม่รู้ว่ามองเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรับไปก่อน
เราคุณก็ไม่ขอให้เจริญจะ
นี่นะ
เออ
เจ็บจะไข้นะลูกนะก็คืออะไร
ค่ะทุกคนเขาร่วมช่วยกันมานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเงินที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะลุง
เออ
เอาไว้เป็นค่าแบบไปหาหมออะไรด้วยเนาะ
ครับ
อืม
เมย์ได้มอบเงิน ห้าพัน ให้กับลุงชาญบัวหอมแล้วนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ